เสร็จแล้วนะครับ RX7 นะฮะคันนี้ชุดจบฟูนะครับ มาดูงานกันดีกว่าเราเซตอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้ใช้เป็นปลาย forged carbon นะครับหินอ่อนนะฮะสวยจัดนะครับแบรนด์ Akrapovic นะครับ ดูทันสมัยหน่อยนะครับหม้อเป็น EURO ARTS EXHAUST นะฮะสูตรเสียงซุปเปอร์คาร์แบบ RX7 นะครับ งานสแตนเลส CNC นะฮะ ดัดเข้าโค้งแบบสวยงามนะฮะ อันนี้ครึ่งลำนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับโหดแค่ไหน โหเสียงเหมือนเซเว่นอะโคตรเหมือนเลยนะฮะ อาจจะไม่ได้ซัดเต็มเกียร์นะ มันขับมือเดียวเพราะรถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ไม่ใช่เกียร์ออโต้ก็เลย ประมาณนี้นะฮะ เสียงโหดมากครับ หวานมาก มีความเป็นโรตารี่ที่สุดนะฮะ เหมือนเซเว่นเลย เหมือนวางเครื่องเซเว่นมาเลยนะฮะ ทางเจอหม้อสูตร EURO ARTS EXHAUST เข้าไปนะครับ สูตรนี้แบบเราคัดสรรมาแล้วว่าถ้าทำสูตรท่อประมาณนี้นะฮะ เสียงรถจะเหมือน RX7 ที่สุดนะครับ ลองฟังข้างนอกนะสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย เหมือนมากครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเจ้าของนะฮะ เป็นเจ้าของทั้ง GR86 แล้วก็ RX7 ด้วยมาทำทีเดียวเลย 2 คัน เอ้ย RX8 ด้วยทีเดียวเลย สนใจอยากได้งานท่อเฟี้ยวๆนะฮะ มาอาร์ทท่อซิ่งกับ EURO ARTS EXHAUST ฮะ ทั้งงานท่องานจูน งานเบรกนะฮะ หรือว่าพวกโช้คพวก part อะไรก็คุยกันได้นะฮะ จัดให้ได้หมดสนใจมาท่อซิ่งครับ EURO ARTS EXHAUST ท่อสูตรรับหญิงทองหล่อครับผม สักทีไหม